ครับสวัสดีครับโมโหเกแต่พาซิ่งครับนี่ พามาชมไม้ไม้ ไม้เก่าแหละครับ แต่ว่ารอจังหวะหนามมา รอบนี้เอา ไปหลายทีหลายทางครับนี่ก็เลยมา เบิ่งสถานที่อันนั้นครับ ครับ พาไปชมเพิ่นมาเพิ่นมาได้หลายเติบแล้วครับ อ่า โอ้มาจอบเอาคนเดียวเลย
ทุกวีนึงเลย ทุกทุกหาใหม่มาคำ
หาไม้มาค้ำไป
อีปอ
เขาก็ไปหาเหรียญอยู่เนาะ
เออ ดู ปลาครับปลาถุงปุ๋ยหนึ่งเลยครับเนี่ย
หวานแล้วหวานหวานแล้วเลาะหลักไปแหละผมเอาไม้ออกหมดแล้ว
เนี่ยครับ
มาเลยถูกเลย
หวานเลยไม่ต้องไม่ต้องรอ
เดี๋ยวผมจะได้กลับบ้านไปเอาแหครับ
เออนั่นแหละไม่ต้องรอ
ฮะ เออก็จะไปเอาแหเนี่ย
อีกคนจับแหรอเลยไม่ต้องรอ
มาตั้งแต่ฝนตกนู่นนะนี่
มึงมึงโดนสี่บาทนี่
โดนสี่บาทนี่นะ
สี่บาทนี่
อีพอ
มอเตอร์ไซค์โดนสี่บาทนี่ ดึงต่ำดึงต่ำ กดต่ำ อย่ายกสูงดึงต่ำดึงแย่น้ำมาเลยหญ้ามันเยอะ
ครับ
โอ้ยไม่มีเพื่อนแล้วจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ปลา นี่ ปลาครับปลา
เอาปลาไปก่อนนะปลามันจะเน่า
ไว้ก่อนมันจะเน่า
ปลามันสิเนานี่พี่เจกนี่
แมนปลามันไม่ได้สี่บาทนะเมื่อกี้ นั่นแหละ
มาแล้วครับนี่
มาใส่ด้วยเลย
เอาใหม่ใหม่ไม่ได้ไม่คำเฮ้ยสิกลับบ้าน
ฮะ
ไม่คำ
สิกลับบ้านบ่
ฮะ
สิกลับบ้านบ่
ใช่ผมจะไปเอาแห
ฝากฝาก ฝากปลาไปเนี่ย
ได้ได้ได้
ฝากปลาไปให้เมียหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
รบกวนรบกวนแล้วเอาเอาให้เขาฝากแบตไปด้วยแบตเตอรี่อยู่ที่บ้าน รบกวนรบกวน ดีใจมากเลยเอาปลาไปกินไหมล่ะเดี๋ยวปลาไปกิน
เอาปลาไปคนเสาน้ำ
เออปลาไปให้คนเท่านะ
ทำไมหวานตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ตรงไหนจะหวาน
มันทำไมหวานทางล่าง
หวานไม่ได้หวานแตกเลย
ปลาขึ้นหรือปลาลง
ปลาลง
ปลาลงก็หวานนู่นเดี๋ยวเนาะได้เปรียบ
มันแตก
ฮะ
มันแตก
ใจยังไง
ซูนีบ่ได้ดอก
มัน แตกเลย เออปลามันมาวิ่งมันมานี่มันพันอยู่นี่ไม่ต้องไปหวานข้างล่าง ปลามันพันอยู่นี่ ถ้าหวานข้างล่างมันแตกทันทีเลย
ครับมาเรื่อยๆครับป้า
เอาทางนู้นเออเอาลองดู
แต่ละ
เมื่อกี้ผมไม่กล้าหวาน
ครับผม
หวานมันแตก
ปลาเอาทางนี้ต้องเอาทางนู้นถึงจะแมน
เอาเลยตามสบายทางไหนก็ได้
เพราะมัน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 อยู่หางมันไงไม่เป็นไร
เออเออเอาตามสบาย
อีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้สั่นเลยอ่ะ สี่บาทบาทที่สี่นี่
รอจะบ้านเอาหน่อย
โอ้ ปลาอินทรี
นี่ นี่แหละครับของเวลาป่ามันป่ามันเข้ามามันก็จะหว่านแหถูกกันจังซี่ครับนี่
ไปไปหวานตรงนู้นก็ได้นู่นหวานทั่วไปเลยตรงนี้มีคนหลายคนแล้วหวานไปนะ
อืมครับ
ไม่ไม่ต้องหวาน เป้าที่มันใช่เลยเนี่ย
เออเป้านี่เป้านี้ใช่เลยนี่เป้าผมหวาน
นี่ครับ
มันมันมีหญ้าไง
เต็มเต็มเลยครับนี่
อืม
มันมีหญ้ามันเลยหวานยากเอาเอายากไง
อืม ผม ผมไปหวานแล้วทางนู้นมันไม่โดน
เดี๋ยว
อืมมันไม่โดนผมก็เลยมานี่ซัดนี่บาทแรกมา
ทางนั้นก็ซุ่มเอาตรงนั้น
อ
ตรงนั้นก็ซุ่มเอาเนาะ
ืม
นะ
ตรงนั้นซุ่มเอาเวลาทางนี้ปวดแหมซุ่มตามเลยมันไป
เอาเอาปลาไปให้คนแก่กินเนอะฝากปลาไปให้เมียด้วย เดี๋ยวเขาจะไปจัดการจำหน่ายเรื่องเขาเดี๋ยวปลาจะเน่าหมด
เดี๋ยวจะฟักก็คนมาเป็นนี้นะ
เออไม่ต้องบอกใครเด้อ
ถ้าปลาไปก็มาเลยเดี๋ยว
อืมปลาไปนี่มาเลยเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าผมมาอยู่นี่ไง
ผมว่าจะมานี่แหละพอดีมัน ไม่ได้ ผมมีบ้านเพลง
ครับปลา
คิดถึงด้วยอยู่
เต็มถุงปุ๋ยเลยครับนี่
มันเข่งอะไรนี่ไม่ต้องเข่งเลย
เออ
คิดถึงหญิงใจดีไง
เอาไปไหวบ่ ฮะ
ฮะ
เอาไปไหวไหม
ไหน
ไหวเนาะฝากแหน่ไม่ไหวแล้ว
ตัวสาวปล่อยน้ำเลยก็จะสูบเลย
ไม่เคยเจอนะบัตรนี้ปีแรกนั่น
บ่นั่น
เอาเตี้ยก็ได้บ่หลายปีที่
มัน
บ่
แล้วไปปีนี้ผมหมานที่สุดเลย
มันไม่กินข้าวอ่ะ
อืม
ไอเตี้ยไปแล้วบ่
บาทแรก
ฮะ
ว่าทำพี่แจ๊กไอเตี้ยไปแล้วบ่
เอาตรงนู้นเลยก็ได้นู่นไปหวานหวาน
ไอเตี้ยไปแล้วบ่
ฮะ
นี่นะตรงที่ผมเคยหวานนี่
ไปเลยเอาละหวานเลย เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บหนึ่งก็หวาน
ไอเตี้ยมันหวานยัง
นะ
ไอเตี้ย
เตี้ยยังไม่มาเลยเตี้ย เตี้ยไม่ได้เตี้ยปีนี้มีแพ้ผมเราปีนี้
ครับ
เนี่ยตามจริงพูดเลย
แล้ว
โอ้
แต่รบกวนเอากระสอบให้ใบเด้อ
เออเออ
บอกเมียนะเอากระสอบใบ
เอามาให้น้ำเลยเหรอเด้อ
เออเออเดี๋ยวจะเมียนมาให้ดอก
อันนี้ถ้าดีนะเอาน้ำแข็งมาเลย คืนนี้อยู่ยาวอ่ะอย่าลืมแบตให้ผมด้วยแบตบอกเมียแบต
เออเออ
จะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปกินปลาเนี่ยผมไม่ห่วง
โอ้ย
เอา
เจ็บ
ฮะ
ปลาเข้าริม
ปลาเข้าลิ้มบอกเอาเลยตามสบายดึงช้าๆไม่ต้องไม่ต้องยกสูงดึงต่ำๆ
ปลาเข้าริม
ครับ
กดต่ำๆ
มาชมป้ากันครับนี่
ปลาสูงปลาใหญ่ตรงนี้ ปลาเขาริมยันออกไปมั้ง ปลาขึ้นไปรอริมเต็มเลย
แข็งเลยปลามัน
อืม
เออ ปลาขึ้นรอริมพุ่น
ครับ
ปลาโดดเต็มเลย
ปลาขึ้นเป็นเส้นเลยไหม บ่เหลือไหม บ่ถึงไหม
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ถูกถูกตัวเดียวเอง
กูบอกแล้วอย่าไปไปกวน
ปลาขึ้นเป็นเส้น ไม่มัน มันยังไงวะ มันมันซุ่มเอาไม่ใช่ป่ะ
นี่ซุ้มนี้นี่มันอยู่นี่ปลานี่
นี่ป้ามันมาท่อกันอยู่บนนี่แหละ
นี่ปลามันพันอยู่นี่เชื่อผมนี่
อืม
ต้องยืนรอแป๊บนึงบ่
นั่นแหละปลาพันอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวมันไม่เยอะหรอกประมาณสัก
แม่น นี่ก็ได้เต็ม
สิบนาทีแค่นั้นแหละ
ถุงปุ๋ยครับนี่
สิบนาทีแค่นั้น
นี่ครับป้า
คุณไอ้ปลาทั้งหมดเลยทุกพี่
เดี๋ยวเขาถ่าย
นู่นขาวโล่เลยละปลาเคยดูดินะ
คลิปอยู่
เฮ้ย
ให้ของใส่ตัว
คุณอยู่ในหยาอยู่ในดงป่า
เอาหลอบผู้ใดคือขึ้นข้างโคกวะ
ไปเลยไปเลย อย่างวะ
ลงรอบนี่ไปใช่จะเอาปลาคือถุงไอ้ปลา
ไม่รู้เป็นไง อะไรนี้อ่ะ ไปไหวบน
ปลาเราเป็นหลายถุง ทุกที่เทือกที่เดี๋ยวลายถุง
เจ้าก็ให้ข่อยถุงหน่อยนึงก็เอา
เอาเอาถุงนี้ไปก็ได้นี่เอานี่
เออ
เอาไปกิน
เออ
นี่อันนี้ผม
เอาไปได้บ่น้อหลายแท้
ได้ได้ได้แสดงว่าต้องหวาน
แบกได้เวลา
เนาะ
เดี๋ยวผมแบกไปส่ง
เนาะแสดงว่าต้องหวานเนาะ
เออเออ พี่เจ๊กแบกไปส่งเดี๋ยวผมสิเอาถ้าเอาใส่รถได้แล้วมันก็อันนั้นดอก
เอาส่งรถ
เดี๋ยวสิเอาอันนั้น นี่ครับป้าอันนี้เพิ่นแบ่งให้ครับผมเอาเมื่อบ้าน เออ นี่ครับพี่เจ๊กคนได้ป้า เต็มถุงปุ๋ยครับนี่ นี่ครับ
จอบเอา
เออ ยังว่าหมู่ผมไปหอดบ้านเข่งบ้านหยังผู้แหลออมมาหอดไปวานอยู่ฝายบ้านน้องแวงเนาะทำมานี่ตั้งแต่ตอนนั้นโอ้ยแต่แต่ฝนตกนั่น ได้เลย
มันเป็นอย่างว่าถือวะ รอแป๊บนึง
อ๋อใจเย็น ป้าได้ออกขนาดนี้จังไดมันก็ต้องถึกแหล้ว
ยังไงมันก็มันก็ได้ปลานี่
เออ
มีเชือกอยู่ไหม เชือกมัดก่อน มีเด้อไปกินเด้อ
ครับครับ
เนี่ยสดๆเลย
อ่าอ่า
มาตายนะ โอ้มีเชือกว่ะ ตอนหาเชือกอยู่รถ
ประพี่เจ๊กลองคำนวณมึงประมาณจัก สามสิบโลได้บ่
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าแม่นบ่นี่
เกือบสี่สิบโล
ครับนี่ป้า เดี๋ยวสิไปเอาแหก่อนเด้อเออ
ถือปลาไปน้ำเด้อ
ไปเอาแหเอาโต๊ะจานโต๊ะเอาหยัง
มีถุงกับหมอแบทไง
ถุงปุ๋ยกับหมอแบต
ของของผมก็เหมือนกันเด้อถุงปุ๋ยก็มาแบดเด้อ
อ่าอ่า อ่าอ่า โอเค
อันนี้เติมน้ำมันได้เลย
เดี๋ยวยืมปลาไม่ได้นะ
น้ำมันเติมมาน้ำเลย
ฮะ
น้ำมันเติมมาที่ไฟก็ได้ของเฮาเติมเลย
เออเออโอเค
เติมเพื่อปลอกก็ได้
เออ นี่ครับ ไม้ที่เพิ่นได้สามสิบสี่สิบโลไปแล้วครับ
นี่ตัวเรียนรวมเพื่อนปลาอ่องก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่
ฮะ
เรียนรวมเพื่อนปลาอ่องก่อน
เออ
ไม่ต้องบอกก็ได้เรียนรวมเพื่อนปลาอ่องด้วย
เออเออ
ทีนี้กำลังออกมากำลังไหลออกมา
เออกำลังไหลออกมา
ไหลมา มันไม่มีจะไปที
นี่ลุงชายเอานี่เนี่ย เอายาสูบครับ โทรศัพท์
ตัวตัวมันสบายเลย
อะ
ไทยมีแต่แมว
โอ้ยมันโทรออกกดว่างเลย กดว่างเลยอืม กดว่างเลย ครับ เดี๋ยวเมื่อบานก่อนครับเอาป้าไปส่งเพิ่นครับ โต๊ะแบ่งเอาบ่เดี๋ยวเอาไปเอาไปให้เมียโต๊ะนำเนาะ แบ่งไปผุ่นเนาะ
บ่ต้องหรอก
เออเดี๋ยวให้แม่เขาแบ่งมันหลายอยู่ จานแบ่งให้อันนั้นก่อนนำเลยบ่
เทของเราใส่ถุงโตไปเลย
ฮะ
เทของเราใส่ถุงโตไปไปให้นางข้าวต้ม ต้มแบบป้องของเราเขามากิน
นี่นะ
ปุ่นปุ่นห้องของตัว เขาไม่เจ๊งหรอก ไปเลี้ยวป้าเขาเลยลูก
ไอ้บ่มาเก็บป้าให้ก่อน อย่าท่านเอาไปเถอะจังซั่น เนาะ จาน เอาลุงชายมาแบ่งเอาใส่ถุงเดี๋ยวสิเอาไปเฮือน เอาไปเฮือนให้โต มันสิเน่า เอาไปก่อนก็ได้ จะค่อย อันนั้น
ตามออกมาไรมันถึงงานเลย ข้าวหยามมันเหลือหน่อยวะ มันข้าวหยามเหลือหน่อยป่ะ
เอานี่ เก็บตัวนี้ใส่ อันนั้นก็ได้
ที่เยอะแล้วมันข้าวหยามเหลือหน่อย ฝาดฝาดแบบนั้นเลย อืม มันคือกลับบ้านพุ่น ครับ
เทใส่เลยเออเทใส่นี่
อันนี้ว่าที่มันเต็มแฮเต็มแฮสอง
ว้ามันต้องทยอยออกมาเรื่อยๆแหละเราต้องใจเย็น
นี่มองนี่ นี่มึงหนำได้มึง
อืม
เอาแค่เอาแต่มึงที่
อืม วันนี้ของโตโตก็แบ่งเอาปลาตัวนี้ใส่ของโตน้ำลุงไส้ เออเก็บใส่เออเก็บใส่แบ่งใส่ของโตน้ำ
เก็บใส่ไปถุงเดียวหมดเลยแหละก็เอาไปแบ่งกันเอา
เอาจังสันก็ได้
นี่เก็บไปหมดเลยไปแบ่งพูดกันเอา
เออเก็บ เออ เทใส่
เอาเอาถุงมาผมก็ได้แล้วก็เอาเอา
เออเออ เทใส่ถุงเดียวไปแบ่งสามผูดเอาก็ได้
โดนป่ะ โดนป่ะ
มันจะไม่มีที่ใส่ไม่โดนไม่โดน
โดนแล้วเห็นป่ะ เดี๋ยวยังไม่มีที่ใส่ด้วยปลากำลังออก
เออเออนี่นี่ เดี๋ยว
ใส่ถุงเดียวไป
เดี๋ยวจะเอาถุงให้
กระสอบมี อีไทยออกแล้วเห็นมัน อีไทย
มันจะออกช่วงบ่ายสาม เอาบุหรี่ไว้ด้วยนะบุหรี่อยู่ไหน
นี่เด้นี่ เออ
อย่าลืมเอาเอียแดงมานำเลยล่ะ
อย่าลืมเอาถุงคืนมาเด้อ
เออเออเออ
ขอเมียด้วยขอกระสอบกับแบตบอกเขา
ของตัวเอาแบตนำบ่
นี่ได้ใช่ใช่
ลุงชาย มือบ่ต้อง
ป้านี่ใช่เก็บเอาหัวที่เรา
เออเอาใส่อันนั้นไว้ก็ได้ผ้าเขียวเอาใส่นี่ก่อน
ไปดูตรงนั้นจะเป็นยังไง
เอาเข้าเขียวหวานเลย
แม่น
อ๋อผืนเดียวก็ได้มาสองคนไม่ต้องใช้เหลือสองผืน
เอาหัวมาด้วย เอามานำด้วย
โอ้
อันหนึ่งขาเดินกับเอียหนึ่ง
สุดยอดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็นอกครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่งครับ สวัสดีครับ
เนี่ย